ระหว่างทำพิธีเผาศพทุกคนได้ยินเสียงเคาะดังมาจากในโลง เคาะถี่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนข้างในกำลังดิ้น ตอนแรกญาติญาติคิดว่าเป็นเสียงไม้ลั่น แต่เสียงนั้นกลับดังเป็นจังหวะแปลกๆเหมือนเคาะรหัส ตึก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  พระในวัดทำหน้าไม่ดีบอกเบาๆว่า ศพนี้ไม่ควรเปิดโลงอีกแล้วนะโยม แต่พอเสียงดังจนเหมือนกำลังทุบเต็มแรง ญาติคนหนึ่งทนไม่ไหวตะโกน ถ้ายังมีชีวิตอยู่ให้ส่งสัญญาณมาอีกครั้ง เสียงเคาะหยุดทันที แล้วกลับเป็นเสียงขูดยาวๆจากด้านใน กรอบกรอบเหมือนเล็บกำลังลากไปบนไม้ สุดท้ายญาติสติแตกวิ่งไปงัดฝาโลง พอเปิดออก ข้างในว่างเปล่า ไม่มีศพ เหลือแค่รอยเล็บนับสิบสิบรอย ขุดเป็นทางยาวลึกเข้าไปในไม้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกที่สุดคือ รอยเล็บไม่ได้ขุดจากในโลงออกมา มันขุดจากด้านนอกเข้าไปข้างใน ทันใดนั้นเสียงเคาะดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังขึ้นจากใต้พื้นเมรุ ตึกตึกตึก เหมือนกำลังบอกว่าฉันยังอยู่ที่นี่มานานแล้ว